สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปวิดีโอวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้จะให้ความรู้เรื่องรายได้และรายจ่าย การดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะ จะเกี่ยวข้องกับรายได้และรายจ่าย ซึ่งรายได้และรายจ่ายที่นักเรียนควรเรียนรู้คือ หนึ่ง รายได้และรายจ่ายของครอบครัว สอง รายรับและรายจ่ายของตนเองค่ะ รายได้ของครอบครัวหมายถึงค่าตอบแทนที่ได้รับจากการทำงานหรือการประกอบอาชีพนะคะ ของอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือสมาชิกทุกคนในครอบครัวที่มีวัยอยู่ในวัยทำงานนะคะ จะมีรายได้แล้วก็นำเงินส่วนนี้มารวมกันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ รายได้ของแต่ละครอบครัวที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมาจากรายได้ที่แบ่งเป็นสามประเภทคือรายได้ประจำนะคะ รายได้จากการผลิตสินค้าและบริการ และรายได้เสริมของแต่ละครอบครัวค่ะ รายได้ประจำนะคะ ตรงนี้ก็คือรายได้หรือว่าเงินที่ได้จากการทำงานของสมาชิกภายในครอบครัวที่ได้รับเงินนะคะจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ที่เรียกว่าเงินเดือนค่ะ เราลองมาดูนะคะว่าอาชีพที่มีรายได้ประจำนะคะของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็อาจจะยกตัวอย่างได้เช่นนะคะ อาชีพที่ทำงานรับราชการนะคะเป็นครู เป็นทหาร ตำรวจ คุณหมอ พยาบาลนะคะ นอกจากนี้ก็จะอาจจะทำงานในโรงงานนะคะ หรือเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านที่มีรายได้เป็นประจำ เป็นเงินเดือนค่าตอบแทนในการทำงานค่ะ ในแต่ละครอบครัวนะคะ จะมีจำนวนสมาชิกไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ของแต่ละครอบครัวนั้นจะอยู่ขึ้นอยู่กับนะคะ ปริมาณการทำงานของสมาชิกภายในครอบครัว อาจจะเป็นการทำงานที่ให้ผลผลิตหรือการทำงานในหมวดหมู่ของการบริการนะคะ ซึ่งรายได้ตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการทำงานของแต่ละบุคคลซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวค่ะ รายได้จากการผลิตสินค้าและบริการนั้นจะเป็นรายได้ที่ไม่คงที่นะคะ อย่างเช่นนะคะ อาชีพทางการเกษตร ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ก็จะได้รับค่าตอบแทนขึ้นอยู่กับผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้อาชีพด้านการบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะ ช่างนะที่ให้บริการด้านต่างๆนะ นอกจากนี้ก็จะเป็นผู้ที่ทำงานในลักษณะอาชีพรับจ้างตรงนี้นะคะ รายได้จากการทำงานนะก็จะไม่แน่นอน แล้วแต่ผลผลิต หรือว่าแล้วแต่การทำงานในด้านบริการนะคะ จะทำมากทำน้อย ก็จะได้ผลตอบแทนตามสัดส่วนของการทำงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในภาวะเศรษฐกิจอย่างทุกวันนี้ แต่ละครอบครัวก็จะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะคะ สมาชิกในแต่ละครอบครัวก็จะเห็นความสำคัญของการทำงานเสริมให้เกิดรายได้นอกเหนือจากการทำงานประจำนะคะ อาชีพเสริมที่ในปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมในทุกๆครอบครัว เช่น การขายของขายสินค้าออนไลน์นะคะ นอกจากนี้นะคะ คนในครอบครัวอาจจะมีความรู้ความสามารถก็อาจจะทำอาชีพเสริม เช่น รับงานสอนพิเศษนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือก็อาจจะทำงานประดิษฐ์นะ ทำสินค้าต่างๆ เพื่อจำหน่ายให้มีรายได้เพิ่มมากกว่าเงินเดือนที่ได้รับอยู่ในแต่ละเดือนนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องรายจ่ายของครอบครัวกันค่ะ รายจ่ายของครอบครัวหมายถึงนะคะ การที่สมาชิกในครอบครัวทำงานแล้วได้ค่าตอบแทน ก็จะนำเงินที่ได้จากการทำงานนี้ ไปซื้อสินค้าหรือไปรับบริการในด้านต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกในชีวิตประจำวันนะคะ รายจ่ายที่สำคัญเช่น ค่าอาหาร เสื้อผ้านะคะยารักษาโรค แล้วก็ในรูปแบบของค่ารักษาพยาบาล นอกจากนี้นะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านต่างๆที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน เมื่อใช้ไป มันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นสมาชิกภายในครอบครัวก็จะต้องไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้มาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ แต่ละครอบครัวก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าเดินทางนะเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยอาจจะมีรถหลายคันก็ต้องอา ใช้ค่า ใช้เงินไปเติมน้ำมัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่ะ นอกจากนี้ครอบครัวแต่ละครอบครัวก็จะมีบุตรหลานนะคะต้องใช้เงินในการศึกษาเล่าเรียน นั้น ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะมีความสำคัญนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ แต่ละเดือนจะมากหรือน้อยนะคะขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในครอบครัว และก็การรู้จักใช้จ่ายของคนในครอบครัวจะมากจะน้อยอย่างไร ต้องมีการจัดการที่ดีนะคะ สองนะคะ รายรับและรายจ่ายของตนเอง ในวัยของนักเรียนเนี่ยนะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ นักเรียนก็จะมีรายรับนะคะ รายรับของนักเรียนก็จะได้มาจากเงินที่ได้รับจากคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ นะในส่วนนี้เราเรียกว่ารายรับหรือรายได้นะคะ ส่วนนะเมื่อเราได้รับเงินมาแล้ว เราจะมีการใช้จ่ายในแต่ละอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเรียกว่ารายจ่าย อาจจะเป็นการซื้ออาหาร ซื้อขนมนะซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ในการเรียน ตรงนี้เราเรียกว่ารายจ่ายค่ะ เรามาดูตัวอย่างรายรับและรายจ่ายของตนเองนะคะ ลองศึกษาดูนะคะว่าตัวอย่างแต่ละคนเนี่ยมีรายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรนะคะ จะมากจะน้อยนะเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร ลองมาเรียนรู้กันค่ะ คนแรกนะคะ หนูชื่อหนูนิด หนูมีรายรับและรายจ่ายดังนี้ รายรับของหนูคือ แม่ให้เงินไปโรงเรียนวันละ หกสิบ บาทค่ะ หนูก็จะมีค่าใช้จ่าย คือซื้อขนม สิบ บาทค่ะ ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง ยี่สิบ บาทค่ะ วันนี้หนูเหลือเงิน สามสิบ บาทค่ะ คนที่สองนะคะ ผมชื่อมิก ผมมีรายรับและรายจ่ายดังนี้ รายรับของผมคือ พ่อให้เงินไปโรงเรียน แปดสิบ บาท ผมนำไปซื้อสมุด สิบ บาท ซื้อน้ำเปล่า ห้า บาท และซื้อลูกชิ้นปิ้ง สิบห้า บาท ตรงนี้เป็นรายจ่ายของผมครับ วันนี้ผมใช้เงินไม่หมด เหลือเงิน ห้าสิบ บาทครับ ตัวอย่างที่สามนะคะ หนูชื่อส้ม หนูมีรายรับและรายจ่ายดังนี้ค่ะ รายรับหรือรายได้ของหนูนะคะ แม่ให้เงินไปโรงเรียน สี่สิบ บาท คุณยายให้เงินค่าขนมเพิ่มเป็นพิเศษ สามสิบ บาท หนูนำไปซื้อผลไม้ สิบ บาท ซื้อดินสอ ห้า บาท ซื้อก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบห้า บาท วันนี้หนูมีรายจ่าย สามรายการค่ะ แต่เงินของหนูก็ยังคงเหลืออยู่ สามสิบ บาทนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะรายรับและรายจ่ายของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะก็ขึ้นอยู่กับการที่เด็กๆจะรู้จักใช้จ่าย แล้วก็มีเงินเหลือไว้เก็บออมตามตัวอย่างของเด็กๆทั้งสามคนนี้นะคะ
รายได้และรายจ่าย สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ดีใจจังเลย วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่ารู้เช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ต้องรอสักครู่นะคะ เพราะเราจะกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อน น้องๆ คะ การประกอบอาชีพนั้นก็เพื่อที่เราจะได้มีรายได้มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องเลือกประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดกฎหมาย มีคุณธรรมในการประกอบอาชีพ เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข และเราจะได้มีความภูมิใจในเงินที่เราต้องทำงานเพื่อแลกมาด้วยค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันได้เลยค่ะน้องๆ
น้องๆยังจำครอบครัวของพลอยได้ไหมคะว่าแต่ละคนประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง เรากลับมาดูกันอีกครั้งนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ของพลอยช่วยกันประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ คุณพ่อของพลอยจะต้องดูแลสวนผักผลไม้ของตนเองอย่างดีซึ่งจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในผลผลิตของตน เมื่อผลผลิตเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะนำไปขายต่อให้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือไม่ก็นำไปขายที่ตลาดโดยมีคุณแม่คอยเป็นผู้ช่วยอยู่และนอกจากนั้นคุณแม่ยังทำหน้าที่เป็นแม่บ้านอีกด้วยค่ะ ส่วนพลอยมีหน้าที่เรียนหนังสือแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าการทำงานประกอบอาชีพนั้นก็เพื่อที่จะให้มีรายได้หรือเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ซึ่งเงินเดือนหรือเงินที่ได้จากการขายของก็คือรายได้นั่นเองค่ะอย่างคุณพ่อของพลอยเมื่อเอาผักผลไม้ไปขายก็จะได้รับเงินมาเป็นการแลกเปลี่ยนส่วนนี้เราเรียกว่ารายได้ ครอบครัวของพลอยมีรายได้จากการทำการเกษตรซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆของพลอยก็ได้รับมาจากคุณพ่อค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคะครอบครัวน้องๆมีรายได้มาจากทางใดบ้างคะ
เราก็ได้รู้จักรายได้กันไปแล้วนะคะ ต่อมา เราก็จะนำเงินที่ได้มาไปซื้อสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้จ่ายในแต่ละวัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ทั้งจ่ายค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าเสื้อผ้า ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า รายจ่ายนั่นเองค่ะ
น้องๆ คะ รายจ่ายคือการนำเงินที่ได้จากการทำงานไปใช้จ่าย การบริโภคก็หมายถึงการกินหรือการใช้สิ่งของที่เป็นสินค้าและบริการต่างๆเพื่อสนองความต้องการของเรา เราทุกคนก็ต้องเป็นผู้บริโภคทั้งนั้นนะคะ เช่นเราต้องรับประทานอาหาร เราต้องใส่เสื้อผ้า เราต้องขึ้นรถเมล์เป็นต้นค่ะ
รายจ่ายของแต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันไปตามความจำเป็นต่างๆนะคะ ทั้งรายจ่ายประจำวัน รายจ่ายประจำเดือน และรายจ่ายที่ไม่แน่นอน ซึ่งรายจ่ายเหล่านี้ก็เช่น การจ่ายค่าอาหาร การจ่ายเพื่อเป็นค่าบริการ การจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟฟ้าของบ้าน ค่าโทรศัพท์ หรือแม้แต่เวลาที่เราป่วยไปหาหมอ เงินที่จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาล เราก็เรียกว่าเป็นรายจ่ายเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูรายจ่ายที่บ้านของพลอยกันนะคะน้องๆ ในแต่ละวัน คุณพ่อคุณแม่ของพลอยจะต้องจ่ายเงินให้พลอยไปโรงเรียน จากนั้นในทุกๆวัน คุณแม่ก็จะต้องออกไปซื้อกับข้าว มาทำเป็นอาหารให้ครอบครัวรับประทาน และก็ต้องดูแลในการชำระค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า หรือถ้าต้องการที่จะซื้อของอื่นๆ หรือสมาชิกในบ้านป่วย ต้องไปหาคุณหมอ คุณแม่ก็จะต้องแบ่งเงินมาใช้จ่ายในส่วนนี้ด้วยค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรายจ่ายของครอบครัวทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คือหัวหน้าครอบครัวที่ต้องทำงานเพื่อหารายได้มาใช้จ่ายภายในครอบครัว เราเป็นลูกก็ต้องรู้จักใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมด้วยนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ข้อหนึ่ง สาม และสี่ เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ ข้อหนึ่ง พ่อแม่ให้เงินค่าขนมพลอยถือว่าเป็นรายจ่าย เพราะพ่อแม่จ่ายเงินค่าขนมให้กับพลอย ข้อสาม การซื้ออาหารมารับประทานถือเป็นรายจ่าย เพราะการซื้ออาหารเราต้องใช้เงินจ่าย เพื่อให้ได้รับอาหารมารับประทาน ข้อสี่ การซื้อของในตลาดมาทำอาหาร ถือว่าเป็นรายจ่าย เพราะเราจ่ายเงินเพื่อซื้อของในตลาด
ข้อ สอง และ ห้า เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ สอง ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาถือเป็นรายได้ เป็นการกล่าวที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ถือเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าไฟฟ้าและน้ำประปาที่เราได้ใช้ไปในแต่ละเดือนครับ ข้อ ห้า พ่อนำผลไม้ไปขายที่ตลาด ถือว่าเป็นรายจ่าย เป็นการกล่าวไม่ถูกต้องครับ เพราะพ่อนำผลไม้ไปขายมาก็จะได้รับเงิน ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ครับ
การใช้จ่ายเงินของครอบครัวมีมากมายเลยนะคะ ทั้งรายจ่ายที่เป็นส่วนรวมของทุกคน และรายจ่ายของแต่ละคน ดังนั้นถ้าเรามีสิ่งที่ต้องการซื้อแต่จำเป็นไม่มากนัก เราก็ควรที่จะคิดก่อนที่จะซื้อทุกครั้ง ว่ามีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด มีประโยชน์หรือไม่ เรายังเป็นนักเรียนที่ยังไม่สามารถทำงานหางานเองได้ ต้องขอเงินจากคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็มีรายจ่ายมากอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัด ด้วยการรู้จักใช้สิ่งของ ซื้อแต่สิ่งที่จำเป็น รู้จักเก็บออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ เพียงเท่านี้ เราก็จะช่วยลดรายจ่ายของคุณพ่อคุณแม่ไปได้เยอะเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะน้องๆ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับความรู้ที่นักเรียนได้รับในวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ในแต่ละครอบครัวนั้นจะมีบุคคลในครอบครัวทำงานประกอบอาชีพ ซึ่งได้เงินมาสำหรับใช้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะแนะนำกับเด็กๆนะคะ ถึงเรื่องการใช้จ่าย เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เราได้รับความรู้แล้วนะคะ เราควรรู้จักที่จะใช้จ่าย แล้วก็เหลือเงินไว้เก็บออมใช้ในเวลาจำเป็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอลำดับต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ